การ์ตูน Lovely Sakura ตอนรักวายวุ่นของวัยรุ่นไม่กินหมู อี พี ที่สิบเอ็ด
เอ่อ ก่อนอื่น ฉันขอเคลียร์ใจตัวเองก่อนนะ เหนือ ฉันชอบนาย
เดี๋ยวสิ นิชา มันจะจริงใจมากเกินไปแล้ว พูดทั้งๆที่ลูกชุบเขายืนอยู่ข้างผมเนี่ยนะ
ไม่ต้องกังวลหรอกนะเพราะแบบนี้ฉันถึงเรียกเจ้าหล่อนมาด้วยยังไงล่ะ อีกอย่างที่บอกไปก็ไม่ได้หวังว่าจะให้ตอบรับ ฉันก็แค่อยากจะปลดล็อกความรู้สึกตัวเอง มันก็เท่านั้นแหละ
แล้วที่เธอเรียกพวกเรามาเนี่ย เพราะว่าอยากจะขอโทษจริงๆหรอ นิชา
ใช่ ฉันได้เรียนรู้แล้วน่ะ ว่าทุกอย่างมันมาจากนิสัยของฉัน เอย่าไปเรียกใบชามาแล้วใช่ไหม ใช่ ไปแอบเรียกมาแล้วล่ะ หล่อนน่าจะยืนอยู่ด้านนู้นน่ะ
ในที่สุดเธอก็เข้าใจแล้วสินะ นิชา ฉันพร้อมให้โอกาสเธอเสมอแหละเฮ้ยสบายใจบอกไม่ถูก นี่ฉันอยากลองเรียนทำขนมลูกชุบมานานแล้วว่า เอาเลยลูกชุบ ฉันสนับสนุน
เครื่องไม้เครื่องมือก็ชมรมทำอาหาร รีบเลย ฉันรอชิม เพราะว่าเนี่ยจะหมดเทอมแล้ว
เอ เมื่อกี้เห็นนิชาหลังไวๆ แล้ว เขาอยากขอโทษฉันต่อหน้าอาแบงค์น่ะ ก็เลยไปรอที่โรงอาหาร
ต้องแบบนี้สิ หลานๆของอา นิชา โตขึ้นแล้วสินะ
ขอโทษอีกครั้งนะ ใบชา
ฉันไม่โกรธแล้วสบายใจได้
บอกมานะไอ้คลื่นว่าไอ้เหนือพาลูกชุบไปไหน นี่คนเขาคุยคุยกันอยู่ เอ็งจะไปเป็นวิญญาณตามติดทำไมล่ะวะไอ้ติน
ลูกชุบไม่กินข้าวเที่ยงหรอ มีอะไรหรือเปล่า เหมือนมองหาอะไรอยู่ ก็จีน่านะสิ วันเนี้ยตั้งแต่เช้ามายังไม่เห็นเลยนะ แมวก็อินดี้แบบนี้แหละ บางทีน้องก็เมินเรา ก็จริงนะ บางครั้งก็น่านอยชะมัด <laughs> แต่ถึงจะนอย ลูกชุบก็ยังเป็นทาสแมวนี่นาใช่ไหม
ไงฮะพี่รามมีเรื่องอะไรอยากจะถามแมวน้ำงั้นเหรอ
เออพี่ได้ยินพวกสาวๆเขาพูดกันน่ะแล้วก็บอกต่อกันด้วยว่าอย่าบอกใครว่าน้องออฟ้าชอบพี่
แย่จริงฮะผมเนี่ยเป็นคนกระซิบบอกพวกนางเองเพราะพวกนางมาเซ้าซี้แต่ดันปากโป้งซะนี่พี่รามซีเรียสหรือเปล่าฮะแบบมีคนที่ตัวเองแอบชอบอยู่แล้วอะไรแบบนี้
เออไม่หรอกไม่มีสรุปว่าเป็นเรื่องจริงงั้นสินะ
ฮะแต่ไม่น่าเลยพี่รามรู้จนได้ <laughs> โทษนะฮะออฟ้าแต่ว่าเนี่ยมันคือแผนคิวปิดของแมวน้ำเมื่อพี่รามรู้เขาก็จะเกิดอาการหวั่นไหว เฮ้ยไอ้คำว่าอย่าบอกใครเนี่ยมันคือเวทมนต์กระจายข่าวดีๆนี่เองนะฮะพี่ราม แต่ออฟ้าก็น่ารักนะฮะฝากไว้ให้คิด อ้าวหัวหน้าสองทับหนึ่งจะมาขอใช้อุปกรณ์ชมรมพี่งั้นเหรอ
ใช่ค่ะ รบกวนหน่อยนะคะ อยากจะลองทำขนมไปให้แต่ละคนเขาชิม เอ๊ะ เจ้ามังฟิตพวกนี้
อ๋อมันติดบั๊กเอ้ยมันหลุดออกมานะจ๊ะ <laughs> โดนจนได้เป็นเรื่องปกติของห้องนี้จ้ะ
เอ่อ โอเคค่ะ นี่ปกติ แล้วถ้าไม่ปกติมันจะเป็นยังไงเนี่ย
ปกติจ้าแบบเนี้ยทุกทีสินะสงสัยคงจะต้องคิดสูตรเค้กปลามังฟิตซะแล้ว
แอบสงสัยเลยล่ะค่ะ ว่าถ้าไม่ปกติมันจะเป็นแบบไหน ในที่สุดก็ได้กินขนมที่อยากกินสักที อยู่โรงเรียนประจำแบบนี้จะออกไปซื้อก็ไม่ได้
โหยอร่อยจัง นี่ลูกชุบทำขนมเก่งขนาดนี้เชียว
ก็ถ้าขนมลูกชุบเนี่ย ตอนอยู่บ้านเคยทำกินบ่อย มิน่าล่ะ ถึงได้ชื่อลูกชุบ กินเสร็จแล้วก็เข้าไปแปรงฟันอีกรอบนะจ๊ะสาวๆ ค่ะ
ค่ะ
หมามีใบชา
หมามีใบชา
นี่นี่ถ้าเป็นซีรีส์ล่ะ นายเอกทำขนมลูกชุบไปให้พระเอกกินอยู่เรื่อย
ใช้ขนมหวานจีบเหรอ งั้นตอนจบพระเอกได้เป็นเบาหวานแน่ๆ
ฝากชิมแล้วก็ติชมให้หน่อยนะ เผื่อฉันจะทำขายในอนาคต
เมื่อกี้แมวน้ำชิมแล้วฮะ อร่อยมากๆ ได้เลย ของฟรีแบบเนี้ยชอบ
หืม อร่อยนี่นา ทำขายได้สบายเลยอ่ะ
จริงเหรอ ได้แต่คำชมแบบนี้ใจชื้นเลยแฮะ
หัวหน้าสองทับหนึ่งนี่แมวตัวสีขาวๆน่ะใช่แมวที่เธอคอยไปเลี้ยงใช่ไหม มันนอนหายใจรวยรินอยู่ตรงนู้นน่ะไม่รู้เป็นอะไร
จะจีน่า
ลูกชุบ
ตรงไหนหรอที่เธอเจอจีน่า
ข้างๆโรงยิมนี่แหละตรงพุ่มไม้น่ะ
ลูกชุบใจเย็นนะจีน่าน่ะไม่เป็นอะไรหรอก จีน่าแค่ป่วยสินะยังไม่ขิดทำยังไงดีล่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะจีน่าป้องกันตัวเก่งจะตายไปหรือว่ามีการเล่นสกปรกโดยการวางยา ไม่นะเหมือนในเกมยันเดเระเลยฮะ
พอดีเลยคุณลุงพานโรงคะอยู่ข้างบนโรงยิมใช่ไหมลงมาพาแมวไปหาหมอทีค่ะ คนเดียวที่เคยวุ่นวายกับจีน่าอย่าบอกนะ
เดี๋ยวสิใบชานิชาน่ะเขาไม่ได้
เธอสองคนน่ะถอยไปก่อน
ใบชาฉันเข้าใจนะว่าการที่ฉันมากลับใจมันดูเชื่อถือยาก มันเป็นผลจากสิ่งที่ฉันเคยสร้างมาก็ไม่แปลกหรอกที่เธอจะสงสัยฉันแต่ว่าฉันยืนยันฉันไม่ได้ทำอะไรจีน่า
แต่ทุกคนเขาเชื่อว่าอาจจะเป็นเธอเธอต้องยืนยันความบริสุทธิ์ตัวเองแล้วล่ะ นิชากลับใจแล้วแต่ก็ดันได้รับผลกรรมซะได้แต่ไม่ต้องห่วงนะคะจีน่าไม่ได้เป็นอะไร ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามแบบ อี พี ค่ะใกล้จะรวมตอนแล้วเรื่องนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและ เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาด อี พี ถัดไปก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยแล้วเจอกันใหม่ค่ะ